ดวงชะตา 12 ราศีประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2568 ราศีไหนจะรวยปัง มาฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นได้ราศีแรกราศีมังกร เรื่องเงินเรื่องทองถึงเวลาชิล ใครที่การเงินช็อตจะคลี่คลายมากขึ้น 2 ชาวราศีกุม เงินตอนนี้ชิลๆสบายๆไปก่อน อย่าเพิ่งริเริ่มโครงการในตอนนี้ 3 ชาวราศีมีน เงินทองในช่วงนี้ หมุนเงินจับซ้ายหมุนขวายังไหวอยู่ แต่ขอให้หมุนด้วยสติมากๆ 4 ชาวราศีเมษ เงินทองไหลมาเทมาแบบฟินๆ เพราะงานที่ทุ่มเทตอนนี้สำเร็จแล้ว ถึงเวลารับเงินรับทองวนไปค่ะ 5 ชาวราศีพฤษภ เงินเงินทองทองกำลังจะดีขึ้นนะคะ แต่งดให้ยืมให้กู้ค่ะ 6 ชาวราศีเมถุน ให้กู้ให้ยืมใครไว้ถึงเวลาทวงนะคะ เงินเงินทองทองกล้าคิดกล้าปรึกษากล้าขอแล้วจะฟินค่ะ 7 ชาวราศีกรกฎ เงินเงินทองทองหมุนได้อยู่ ถ้าคิดจะทำอะไรเพิ่ม คิดวนลูปสักนิด ไต่ตองสักหน่อยก่อนนะคะ 8 ชาวราศีสิงห์ อึดถึกทนสู้ไม่ถอยเอาทุกงานแล้วจะปัง 9 ชาวราศีกัน เหนื่อยมานานเครียดมานานการเงินจะปังขึ้นมากเลย ได้มาแล้วขอให้เก็บเยอะๆ 10 ชาวราศีตุลเหนื่อยมานานถึงเวลาชิลสักที เรื่องเงินเริ่มคลี่คลายยินดีด้วยค่ะ 11 ชาวราศีพิจิก ทำเงินทำงานปังมากคุณขา ช่วงนี้เงินเงินทองทองอยู่ในมือคุณแล้วลุยเลยจ้า และราศีสุดท้ายราศีธนู เงินปังมาก ทำงานแล้วได้เงินมาแบบสับๆ มาเต็มแบบไม่หักเลยจ้า